เว้ย โอ้ ผู้ใดลักรถเจ้าแม่
นี่มันถือปุ่ม
อย่าเฮ็ดให้ห้าอย่าเฮ็ดให้ห้า <laughs> เฮ้ย ตกใจเบิดตั้งแต่ซื้อไข่มุกมาบ่ทันได้เคยให้มันห้องเทื่อแม่ ยังนี่พ่อ
อัน
ล้อแล้วหกล้อติ
งูงู
งูยังมาดำแท้แม่ เอากิ่งลงไปบ่ได้ติพ่อ
นี่มันก็คืออันนั้นเลยเนาะ
เอาเจ้าก็ เฮ็ดคือบักเรียนร้อนตอนน้อยๆนี่แม่ กิ่งพร้อมดึงพร้อม ท่อพีอีค่ะทุกคน ท่อพีอีเอามาเฮ็ดอันระบบน้ำค่ะเอามาใส่อันสปริงเกอร์ ซื้อมาหกร้อยเมตรหมู่บ้านนี่แหละค่ะ แม่ช่วยถืออันนี้ เศรษฐกิจบ่ดีขายของกับบ่ค่อยได้ค่ะ ยังมาอยากน้ำถึงบักลิงผีอันมานำไล่กัดอีกไหม ลิงผีติดเชื้อโรค คันได้กัดแล้วคันเฮาบ่สิตีนนี่ กัดนำนำได้ไหมพี่น้อง เออมันมาจากทำมาหากินหยังค่ะไม่แต่ญาติกินน้ำข้นเลย บ่อยู่หม่องแรงมันมีของกินแหม่ ออกนอกเรื่องนอกลู่นอกทางเลยนี่ เฮามาเฮ็ดอัน เฮ็ดงานเกษตรค่ะพักขายของ ขายของก็อืดก็ฝืดค่ะเศรษฐกิจบ่ดีแหม่ก็เลย มาเฮ็ดปลูกหญ้าอันนี้เขาปลูกแล้วเด้ค่ะแตกหนอแตกแหนงแล้วแม่ปลูกได้สี่หามือแล้วแตกหนอแตกแหนงแล้วบัดนี้สิมาวางระบบน้ำคันมือใดฝนบ่ตกหรือว่าดินมันแห้งเฮาก็พร้อมสิสูบน้ำขึ้นมาใส่เนาะค่ะ อ้าวคนงานเขาแบกท่อลงไปแล้ว เหลือเครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำแล้วก็ ฮะ
น้ำท่านเอาลง
เออ อย่าปากอย่าปากค่อยสิเว้าดอก <laughs> แบกแบกพนักงานพนักงานนั่นต่างดาวนี่แม่ บ่จ่ายค่าแรงเลยมือละหกสิบบาทค่ะเดี๋ยวนี้แม่ ไอ้นี่มีหยังเนี่ยพอเปิดให้คอยเบิ่งแน่เปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่เขาซื้อหยังมาแน่เอาไปเอาลงไปไต่ก็ได้พอ เครื่องสูบน้ำมาท่านเอาลงค่ะให้ว่างทอแล้วก่อน ว่างทอแล้วก่อน อุปกรณ์เลื่อยโหด เขาซื้ออัน ท่อนพันธุ์ที่มันแตกหนอแล้วค่ะมือนั่นน่ะแม่ พอเอามาปลูกกะ ออกหนอออกแหนงไว้ค่ะ มีอย่างแน่
ข้อต่อ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังก็พอ
ข้อต่อน้ำ
สามทางสี่ทางมีเดือย
ครับ อืม
เขาสิต่อแบบแบบกลางปลาเลยค่ะ แต่ว่าเขาสิเอาอัน เอาท่อ พี วี ซี เส้นเม่นนี่พาดกลางร่องบาดนี้เขาสิใส่ ใส่อันท่อ พี อี แบบกลางปลาค่ะ
นี่คือสปริงเกอร์
สปริงเกอร์บักปิน
มากิน
บักปิน ใส่ประมาณสี่สิบจุดค่ะพี่น้อง เบิดแล้วของเล่นเบิดแล้ว
ใหญ่เพราะต้องไปใหญ่แต่คุณมั้ง โอเที่ยว
เออยายยายทั้งตีนมันก่อนพอ
หรือว่าใหญ่ซึ่งมันมั้ง
เฮาสิเฮ็ดแบบ เฮาสิเฮ็ดแบบก้างปลาก็ได้เด้พอเพราะว่าเฮามีอันนี้แล้วแหมเฮามีแบบสีทางแม่ตะกี้อั่นเฮาคิดว่ามันมันสิบ่มีสีทาง
เอาผ้าทิ้งมามันมั้ง
ตัวนี้ผ้าเครื่องตัวนั้นอันเอาตีน เอามาวางอันนั่นนะวางวางหมองขอนใหม่น่ะแม่พ่อ
มันก็กลุ่มมันเนาะ
อืมก้างปลาทั้งไตนี่บ่ยาวก็บ่เป็นหยัง บ่ต้องยาว เอาไปผาดวางกกสมพอน่ะแม่ กกกกอีหยังก็บ้านเฮาว่าน่ะบักบัก บักอันใบไม้สีแขวนะใบไม้อันนั้นน่ะแม่ นั่นละกกใบคอยน่ะแม่ใบคอยใบคอยน่ะแม่ พูน ธรรมศาสตร์บ่ธรรมศาสตร์ฟังเสียงนกพี่น้อง แตกยอดแล้วค่ะแตกยอดแล้ว แตกนอแล้วเด้อ พอดีฝนตกค่ะ นี่แม่ แตกแล้วค่ะ บ่โดนบ่โดน พอแตกยอดแตกใบอีหยังดีแล้วค่ะ พอมันติดดีแล้ว ใส่ระบบน้ำอีหยังเรียบร้อยกะสิหาปุ๋ยมาหว่านแหละค่ะ ยังดีได้อค่ะหญ้าเขาแตกยอดก้อนที่ หญ้าสิขึ้นไหมเพราะวัชพืชนะไหม หญ้าที่เขาบ่ต้องการน่ะ ท่อนพันธุ์ของเขาแตกยอดก่อน ก่อนที่หญ้าอื่นสิขึ้น ปลูกหญ้าว่าง่ายก็คือยากว่ายากก็คือง่ายเด้อค่ะ เคยปลูกขันบ่มีระบบน้ำ แม่นพ่อหันละพ่อ พ่อแบกไปไกลโพด พ่อน่าสิว่างแต่พี่ไปแม่ เจ้าแบกมาพี่จักสี่ท่อนพ่อ ได้ปะล่ะ มันมาแล้ว ช่างวาชาแนลมาแล้ว เมียสิออกโทรศัพท์ให้ไม่ค่ะ <laughs> ก็จังเงินบ่ท่านได้เปิดช่องเด้อค่ะพี่น้อง สองผัวเมียเขาโทรศัพท์อันเดียวไหมพี่น้อง เมียว่ากันสิเฮ็ดช่องเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่ว่าซั่นหาเงินก่อนจักบาทจักมือก่อน เขาต้องย่อไปอีกย่นไปอีกพอให้มันอยู่ร่องที่สองเพราะว่าเขาสิใส่สปริงเกอร์ตัวสุดท้ายอยู่วังเนี่ย แม่นแม่นแล้วนั่นละพ่อ ยังไม่อยู่จังหน่อยติ
เออมันอย่างเรามีวาล์วมันเยอะอย่างที่ได้ต่อใส่ ตามทางมันเนี่ย
เพราะว่ามันมันมันสีหมุนจนสุดร่องสองร่องเลยเนาะทางว่าเนาะ ดึงมาอีกจักหน่อย
สำหรับตัวนี้ห้าเมตรเด้มันก็กินเข้าไปพูนห้าเมตร
อืม
กินเข้าไปพูนห้าเมตร กินไปพูนห้ากินไปที่ห้า
กันสั่นถูกต้องแล้วมันบ่ไหวหัน ให้จ่อมองใดสนับนี้
ประมาณนี้ละยันน้ำมันไม่แห้ง
อืม
ได้ก็
ห่วยมามาอีกแล้วเนี่ยว่าพื้นมาหันนี้มาแล้วพี่น้อง ยัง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 ใจเย็นใจเย็น เว้าพื้นบ่ได้เด้อค่ะแม่อีคุณแม่มาแล้วแม่ ลูกแล้วแปดคนเด้อค่ะยายนี่แม่ แม่อีคุณแม่อีมะลิ <laughs> มาซอยกันเฮ็ดระบบน้ำก่อนค่ะ คลิปนี้เฮ็ดไว้เท่านี้เด้อค่ะเดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกไปซอยเข้าเจ้าอันแบกทอลงห้วยก่อนค่ะ